สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงมินนี่จาก (G)I-DLE กันนะครับเรื่องราวในตอนนี้นั้นนะครับแฟนๆเนี่ยต่างพูดถึง (G)I-DLE กันอย่างมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นชาวไทย แฟนเกาหลีแล้วก็แฟนอินเตอร์นะครับ เพราะว่าการคัมแบ็กครั้งนี้ในเพลง Tomboy แล้วก็อัลบั้มของ (G)I-DLE ที่มีชื่อว่า I Never Die นั้นเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยจากทั้งแฟนเกาหลีแล้วก็แฟนอินเตอร์และหลังจากนั้นมานะครับก็มีการเดบิวต์โซโล่ของหนึ่งในสมาชิกจาก (G)I-DLE นั่นก็คือมิยอนนั่นเอง ซึ่งการเดบิวต์โซโล่ครั้งนี้ของมิยอนนั้นก็ได้การตอบรับที่ดีจากแฟนๆ มากๆเลยนะครับ และในตอนนี้เองสมาชิกจาก (G)I-DLE นั้น 3 คนในวงนะครับ อย่างมิยอน โซยอน แล้วก็อูกี ก็มีการเดบิวต์โซโล่ของตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงสมาชิกอีก 2 คนในวงนะครับ อย่างมินนี่แล้วก็ชูวาที่ยังไม่ได้เดบิวต์โซโล่นะครับ แฟนๆ เนี่ยก็เลยคาดหวังกันว่าคนที่จะได้เดบิวต์โซโล่ต่อไปน่าจะเป็นมินนี่นะครับ และหลังจากนี้เนี่ยก็มีแฟนๆ นะครับที่ออกมาพูดคุยกันเกี่ยวกับคอนเซปต์ของการเดบิวต์โซโล่หรือว่าคอนเซปต์อัลบั้มเดบิวต์โซโล่ของมินนี่นั่นเอง ว่าการเดบิวต์โซโล่ของมินนี่นั้นจะออกมาเป็นยังไงคอนเซปต์จะเป็นรูปแบบไหนนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมินนี่ได้รับความนิยมกันเป็นอย่างมากเลยในเกาหลี แม่เกานั้นอวยมินนี่กันแบบว่าหนักหนามากๆเลยนะครับไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดีไปหมด ไม่ว่าจะขยับไปไหนจะหยิบจับอะไรเนี่ยก็เป็นประเด็นก็เป็นกระแสให้แม่เกาเนี่ยได้พูดถึงได้ชื่นชมแล้วก็ได้อวยกันตลอดเวลาเลย อย่างในงานล่าสุดสำหรับมินนี่กับมิวมิวนะครับแม่เกาเนี่ยก็ชื่นชมมินนี่กันมากๆ ว่าลุคที่มินนี่นั้นแต่งไปที่มิวมิวช็อปเนี่ยเป็นลุคที่เหมาะกับมินนี่มากๆ แล้วก็น่ารักสดใสดีมากๆเลย จนทำให้แฟนๆหลายคนนะครับอยากเห็นมินนี่เดบิวต์โซโล่นะครับด้วยลุคแบบนี้กันบ้าง หวังว่าถ้าหากเป็นแบบนั้นเนี่ยแฟนๆก็คงจะชื่นชอบแล้วก็สนับสนุนกันอย่างเต็มที่เลยกับลุคน่ารักใสๆมีความเป็นคุณหนู มีความเป็นผู้ดี มีความเป็นมินนี่ณิชานะครับแต่ว่าก็ยังมีแฟนๆอีกบางส่วนที่อยากเห็นมินนี่นั้นเดบิวต์โซโล่ด้วยคอนเซปต์ที่ดุดัน มีความเผ็ดร้อน มีความเซ็กซี่นะครับ เพราะว่าในอัลบั้มคัมแบ็กอย่างล่าสุดนี้อย่าง I Never Die นะครับมินนี่เนี่ยมีลุคที่น่าสนใจมากมายหลายลุคเลยที่ให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้พูดถึงกันตลอด อย่างล่าสุดนี้ใน IG ที่มินนี่เพิ่งลงรูปไปนะครับ ก็เป็นลุคที่แฟนๆเนี่ยบอกว่าเหมาะกับมินนี่มากๆ แล้วก็ดูเท่ ดูเผ็ด ดูเฉี่ยวมากๆเลย แฟนๆก็เลยอยากเห็นมินนี่ในลุคนี้นะครับ ว่าถ้าหากเดบิวต์โซโล่ของมินนี่นั้นเป็นลุคที่มีความเผ็ดแล้วก็เซ็กซี่ปนความเท่หน่อยๆเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงกันบ้าง และเพลงที่ใช้นั้นเนี่ยจะเป็นยังไงมินนี่จะนำเสนอสไตล์นี้ออกมายังไงกันบ้าง แฟนๆก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับ และก็ยังมีอีกหนึ่งลุคอีกหนึ่งคอนเซปต์นะครับที่แฟนๆเนี่ยอยากจะเห็นกันมากๆเลยก็คือสาวหวานสาวสวนดอกไม้ ความฟรุ้งฟริ้งความละมุนนีนะครับอยากเห็นมินนี่เนี่ยใช้คอนเซปต์นี้ในการเดบิวต์โซโล่บ้างเพราะว่าคอนเซปต์หลักๆนะครับของไอดอลนั้นเนี่ยก็จะมีความดุดันมีความฮิปฮอปผสมอยู่หน่อยๆแล้วก็จะมีความเท่ความ cool ผสมอยู่ในนั้นตามสไตล์ของวงแล้วก็ตามสไตล์ของสาวๆแต่ละคนแฟนๆก็เลยอยากเห็นมินนี่นะครับนำเสนอคอนเซปต์ใหม่ที่มีความละมุนมีความอ่อนหวานมีความสาวสวนดอกไม้บ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างมิยอนนะครับก็ได้มีการเดบิวต์โซโล่ด้วยคอนเซปต์อีกแง่มุมหนึ่งที่แตกต่างไปจากคอนเซปต์ของวงไปแล้วแฟนๆก็เลยอยากเห็นมินนี่บ้างนะครับว่าจะนำเสนอรูปแบบนี้ออกมายังไงถือว่าเป็นเรื่องราวที่ทำให้แฟนๆนั้นเนี่ยต้องออกมาพูดคุยกันแล้วก็คาดหวังพร้อมกับคาดเดากันไปเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับเดบิวต์โซโล่ของมินนี่ทั้งๆที่ในตอนนี้เนี่ยยังไม่มีข่าวคราวออกมาเลยนะครับว่ามินนี่จะเดบิวต์โซโล่เมื่อไหร่แล้วก็คอนเซปต์ที่ใช้นั้นจะเป็นยังไงแต่ว่าแฟนๆเนี่ยคาดหวังแล้วก็ตั้งตารอกันมากๆแล้วสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของมินนี่นะครับอยากเห็นมินนี่ใช้คอนเซปต์ไหนในการเดบิวต์โซโล่ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยลองมาคาดเดาลองมาคอมเมนต์วิเคราะห์กันดูนะครับถ้าอยากเห็นมินนี่ในลุคไหนใช้คอนเซปต์ไหนในการเดบิวต์นะครับเราก็อยากเห็นมินนี่ใช้คอนเซปต์สดใสนะครับตามสไตล์ของมินนี่เป็นเพลงที่ฟังง่ายๆชิลๆสบายๆเหมาะกับการนั่งรถขับรถไปแล้วก็ฟังเพลงนี้ไปด้วยร้องตามไปด้วยแล้วก็ทำให้เราเนี่ยฟังแล้วมีความสุขถ้าอยากจะได้ feel เพลงประมาณไหนก็คงจะเป็นเพลงประมาณ Traffic Light นะครับที่มินนี่เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็ได้รับคำชื่นชมจนเป็นกระแสไวรัลเลยก็อยากเห็นมินนี่ทำเพลงง่ายๆสไตล์แบบนั้นดูบ้างนะครับคงจะดีไม่น้อยเลยถ้าหากเราจะได้ฟังเพลงที่มินนี่ร้องแบบสบายๆชิลๆแล้วก็ฟังเสียงมินนี่นะครับที่เพราะแล้วก็ก้องอยู่ในหูนะครับเพราะเสียงของมินนี่เนี่ยมีเสน่ห์แล้วก็ unique มากๆเลยยังไงใครที่เป็นแฟนคลับของมินนี่แล้วก็รอคอยการเดบิวต์โซโล่ของมินนี่อยู่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับในคลิปนี้OMK KPOP ของเราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราเอาไว้ด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-POP รวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับไอดอลมาเล่าให้ทุกคนฟังมาชวนทุกคนเมาท์มอยกันแบบนี้อีกก็รอติดตามกันไว้ได้เลยขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง